สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้รัฐได้ซองนะคะ ได้ซองจากทางอำเภอนะคะ ทางอำเภอเขาส่ง เขาส่งหน้ากากมาให้นะคะ เนี่ย ส่งมาให้ทั้งหมด หกชิ้นนะคะ หกชิ้น นี่ค่ะ ให้ฟรีเลยนะคะ ให้ฟรีเลยไม่ต้องจ่ายตังค์นะคะ ส่งให้ถึงบ้านเลยนะคะ รัฐสวัสดิการที่นี่นะคะ เขาจะดีมากๆเลยนะคะ เยอรมันนะคะ น่ารักมากๆนะคะ เจ้าหน้าที่ที่นี่จะน่ารักมากๆ เขาจะสนใจบุคลากรนะคะ เขาจะสนใจพลเมืองของเขามากๆเลยนะ ไม่ใช่แบบนี้นะ นะคะ นะคะ รณรงค์ให้ใช้แบบนี้ นะคะ คา เอ็น เก้าห้า นะคะ นะคะ หกชิ้น แล้วเขาจะส่งต่อเนื่องนะ แต่ว่าเขาจะส่งรอบละหกชิ้นนะคะ อย่างดีเลยนะคะ รัฐบาลรับผิดชอบประชาชนนะคะ ส่งให้ประชาชนใช้ไม่ต้องซื้อ นะส่งซองแบบนี้มาเลย จ่าหน้าซองถึงตัวเราเลยนะ อืม ดีมากๆเลยใช่ไหมคะ เรารักเยอรมันนะคะ รัฐสวัสดิการสุดยอดค่ะ ไม่มีอะไรมากนะคะ ก็มา เล่าสู่กันฟังนะคะ สิ่งดีๆนะคะ จากรัฐที่ดูแลประชาชนนั่นเองนะ โอเคนะคะ แค่นี้ค่ะ ลาไปแล้วค่ะ